สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่าง อี พี ที่สิบของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกแปดนะครับ สำหรับหน้าแรกเป็นเลขเด่นล่าง เป็นเลขเด่นล่างปีหกแปด ของแอดว่านนเรศวร ซึ่งจะให้เลขเด่นล่างมาหกตัวด้วยกัน ในงวดที่ผ่านมาให้ ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด แปด เด่นล่าง ก็เข้าไปสองตัวนะครับ ให้เข้าที่เลขห้าและเลขศูนย์ สลากรัฐบาลออก ห้าศูนย์ แต่ถ้าดูใน สิบสี่ งวดที่ผ่านมา หลุดล่างไปหนึ่งงวด เข้าล่างได้ สิบสาม งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดวานนเรศวรให้เลขเด่นล่าง หก ตัว มีเลขเด่น หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด นะครับ หลังจากนั้นเรามาดูการจับชุดเด่นกันนะครับ จับชุดสองตัวล่าง ซึ่งจะเอาเลขเด่นล่างหกตัวของแอดว่านนเรศวรเมื่อสักครู่นะครับ มาจับชุดเป็นเลขเด่นสองตัวล่าง ถ้าเราดูในงวดที่ผ่านมา ก็ให้เข้าไปที่เลขห้าศูนย์นะครับ ส่วนเลขที่ไม่มาด้วยกันก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้เลขเด่นล่างหกตัวของแอดวาน ซึ่งท่อนแรกนะครับคือ ซึ่งท่อนแรกก็เป็นการนำเอาเลขเด่นทั้งหกตัวมาจับชุดกันนะครับ ไปและกลับ ส่วนท่อนที่สองก็นำเลขเด่นไปจับชุดกับเลขที่ไม่มาด้วยกัน ส่วนท่อนที่สามก็คือเอาเลขที่ไม่มาด้วยกันมาจับชุดนะครับ ศูนย์ สอง ห้า เก้า หมายความว่าเป็นเลขดับนะครับ เป็นเลขดับสองตัวล่างไปและกลับ หลังจากนั้นเรามาดูชุดเด่นล่างของแอดนานากันนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเลขของแอดนานาก็เข้าไปที่เลขห้าศูนย์ สำหรับวันนี้แอดนานาก็ให้ชุดเต็มสองตัวล่างมาทั้งหมดยี่สิบห้าชุดด้วยกันนะครับ ก็จะมีเลขห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์เป็นต้น แต่แอดนานาให้ห้าดับล่าง ดังนั้นเมื่อเราเอาชุดเต็มล่างยี่สิบห้าชุดของแอดนานา มาจับชุดเป็นสองตัวล่างไปและกลับจะได้ทั้งหมดห้าสิบชุดด้วยกันนะครับ ก็จะมีเลขห้าหก หกห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้านะครับ วางให้ได้รับชมเป็นเพียงแนวทาง จากนั้นมารับชมในเรื่องของการสรุปการจับชนเลขสองตัวล่าง ระหว่างสองแอดนะครับ ของแอดนานาและของแอดว่านนเรศวร ถ้าเราดูในงวดที่ผ่านมาทั้งสองแอดให้เข้าไปที่เลขห้าศูนย์นะครับเมื่อเราเทียบชนกันแล้ว สำหรับวันนี้เมื่อเราเอาชุดเด่นสองตัวล่างทั้งสองแอดมาจับชนกัน ก็จะได้ตามภาพเลยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เป็นต้นนะครับ เป็นการเทียบชนสองตัวล่าง ส่วนอีกใบก็คือถ้าให้เน้นๆไปเลยนะครับ ก็จะนำเลขเด่นทั้งสองแอดมาจับชนอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็จะได้ตามภาพ ก็จะมีเลขเด่น หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง นะครับ ซึ่งหลายๆสไลด์ที่ผ่านมาแอดต้องขอขอบคุณแอดศักุณาให้นะครับที่ช่วยพิมพ์มาให้นะครับ หลังจากนั้นเรามาดูชุดโต๊ดบนกันนะครับ ซึ่งเป็นชุดโต๊ดบน ของแอดนภัสแจ่มจรัสศรีนะครับ ซึ่งก็จะให้มารายชุด ถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมาสามารถเข้า ชุดบนได้ทั้งสามงวดติดเลยนะครับ ให้เข้า สี่ สอง หก สาม สอง สี่ ห้า สอง แปด นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับแอดณภัสแจ่มจรัสศรีให้ชุดเด่นบนตรงโต๊ดหกกับ ยกตัวอย่างเช่น สามศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เป็นต้นนะครับ สำหรับชุดสรุปยังไม่มานะครับทุกท่าน หลังจากนั้นเรามาดูเลขเด่นหลักร้อยบนกันนะครับเป็นเลขเด่นหลักร้อยบนเท่านั้น ซึ่งให้มาแปดตัว ของแอดคนบนฟ้าพารวยนะครับ ถ้าเราดูในสามงวดที่ผ่านมาให้เข้าหลักร้อยบนได้ทั้งสามงวดติด ให้เข้าสองให้เข้าสามและให้เข้าแปดในงวดล่าสุดนะครับ สำหรับวันนี้แอดคนบนฟ้าพารวยให้เลขเด่นหลักร้อยบนแปดตัว แต่ว่าเลขที่ไม่มีสองตัวนะครับเป็นเลขไม่น่ามาที่หลักร้อยบน ก็คือเป็นเลขดับนะครับ เลขดับก็คือเลขห้าและเลขหกเลขห้าและเลขหก แอดรีบอัดนะครับเพราะว่าลมแรงนะครับตอนนี้ฝนใกล้ตก จากนั้นเรามาดูการจับชนกันนะครับ การจับชน เลขเด่นหลักร้อยบน ระหว่างของแอดคนบนฟ้าพารวย และของแอดเจ้ฝนคนโคราช งวดที่ผ่านมาเมื่อนำมาจับชนกันแล้ว ก็ให้เข้าไปที่เลขแปดนะครับให้เข้าที่หลักร้อยบน สำหรับงวดนี้เมื่อนำทั้งสองแอดนะครับ คนบนฟ้าพารวยแอดเจ้ฝนมาจับชนกันแล้ว เราจะได้เลขเด่นหลักร้อยบนที่ชนกัน ก็มีเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า นะครับ เป็นเลขเด่นหลักร้อยบนที่ชนกันทั้งสองแอด จากนั้นเราก็มาดูเลขเด่นหลักร้อยบนอีกหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งเป็นการจับชนกันจากสามแอดด้วยกัน จะมีเลขเด่นหลักร้อยบนของแอดบ้านนี้มีรัก ของแอดคนบนฟ้าพารวย ของแอดเจ๊ฝนคนโคราชนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเมื่อนำมาจับชนกันแล้ว ก็ให้เข้าไปที่เลขแปดนะครับ ให้เข้าที่เลขแปดที่หลักร้อยบน สำหรับวันนี้เมื่อนำทั้งสามแอดมาจับชนเลขหลักร้อยบนกันแล้ว เราจะได้เลขเด่นหลักร้อยบนที่ชนกันหกตัว มีเลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ถ้าเสียงในคลิปมี แบบขึ้นคลื่นนะครับ ก็คือเป็นเสียงลมนะครับ จากนั้นเรามาดูอีกหนึ่งชุดนะครับ เพื่อหาเลขเด่นหลักร้อยบน โดยการเอาเลขดับหลักร้อยบนจากสองแอดมาตัดนะครับ ก็จะเป็นของแอดบ้านนี้มีรักและของแอดดาว งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลขแปดนะครับ สำหรับวันนี้เมื่อเราเอาเลขดับหลักร้อยบนทั้งสองแอดมาตัดเลขเด่นกันนะครับ เราจะได้เลขเด่นหลักร้อยบนห้าตัว มีเลขเด่น หนึ่ง สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก แปด เก้า เป็นเลขเด่นหลักร้อยบนที่ผ่านมาจากการตัดดับหลักร้อยบนนะครับ จากนั้นมาดูเลขเด่นหลักร้อยบนอีกหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งก็จะนำจากหลายๆท่านหลายๆแอดเข้ามาตัดให้ได้รับชมกันนะครับ ชอบชุดไหนก็ดูชุดนั้นนะครับ แอดก็พยายามวางแนวทางให้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูในงวดที่ผ่านมานะครับ เมื่อนำทั้งหลายๆแอดมาตัดกันแล้วเนี่ย ก็ให้เข้าแปดที่หลักร้อยบนนะครับ ก็จะมีของแอดบ้านนี้มีรัก ของแอดคนบนฟ้าพารวย ของแอดเจ้ฝนคนโคราช ของแอดดาวนะครับ สำหรับวันนี้เมื่อนำเลขดับมาตัดที่หลักร้อยบน เราก็จะเหลือเลขเด่นหลักร้อยบนนะครับ สามตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ แปดเป็นเลขเด่นหลักร้อยบนที่เหลือจากการตัดดับนะครับ แอดก็พยายามวางแนวทางให้ทุกท่านได้รับชมนะครับค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ากดผ่านก็ อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่กดข้ามโฆษณา ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สมัครเป็นสมาชิกของช่อง และคลิกปุ่มคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปเลขเด่นบนล่าง อี พี นี้มีเพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ